สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
เอาล่ะ งั้นก็รีบกินยาคืนจิต1 เม็ดและเก็บของทุกอย่างที่ส่องแสงสว่าง รีบไปจากที่นี่กัน รู้สึกได้ว่าที่นี่มันอันตรายขึ้นเรื่อยๆ ต้องรีบไปจากที่นี่ ไปกันเถอะ จำไว้ จับตัวจวินยุนเสียวแห่งสำนักกระบี่เท่านั้น คนอื่นฆ่าให้หมด อย่าให้รอดไปได้แม้แต่คนเดียว เข้าใจไหม คนของเจนอี้ เออช่วยด้วย เออ ศิษย์หลาน เจ้าคิดว่าเปิดกลไกลับสุดยอดของแดนสวรรค์แล้ว จะพาศิษย์ห้าสำนักหนีไปได้กันเหรอ ในเมื่อเจ้าคิดจะเป็นศัตรูกับข้า งั้นข้าก็จะฆ่าพวกมันให้หมด เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าก็จัดการดับไฟแค้นของสี่สำนักเองก่อนแล้วกัน ผู้อาวุโสสาม นั่นคือจวินยุนเสี่ยว พวกเจ้าจะทำอะไรอย่าฆ่าข้านะ ให้คนเอาตัวนางกลับไป ไอ้โออีกที่สำนักวิชาสวรรค์ ให้นางเป็นคนจัดการ ส่วนคนที่เหลืออยู่ที่นี่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีคนรอดชีวิตในแดนสวรรค์แล้ว รับทราบ คือคนของสำนักกระบี่สำนักยาและสำนักมหาสมุทรแต่จะตายหมดแล้วเหรอ ไปเร็วรีบไปจากที่นี่ยิ่งเร็วยิ่งดี อีกไม่นานเทียนนี้ก็ต้องเจอถ้ำพวกนี้แน่ หากพวกเราชักช้าต้องถูกจับได้แน่นอน ข้ามั่นใจว่าตัวเองเอาตัวรอดได้ แต่คนพวกนี้ไม่แน่ แม่นางจวินมีอะไรเหรอ ความเร็วของพวกเรานั้นช้ามาก คนพวกนั้นก็จะตามมาทันละ หรือไปตั้งกันกับพวกมันไปเลย พวกเจ้าสู้พวกมันไม่ได้ กูซง เจ้ากับข้าอยู่รั้งพวกมันที่นี่ ส่วนคนที่เหลือหนีไปก่อน ได้ ผู้อาวุโสสามจำนวนคนของวิชาสวรรค์ และสุนัขประสาทจิตไม่ครบ พวกมันต้องหนีไปทางนี้แน่ ดี จับตัวพวกมันและฆ่าให้หมด ใช่แล้วส่วนคนที่ชื่อจวิจิว แค่จับตัวมาก็พอ ไม่ต้องฆ่านะ ข้ารับปากศิษย์หลานเอาไว้ว่าจะไม่แตะต้องศิษย์น้องของเขา แต่ถ้านางไม่เชื่อฟัง ข้าก็จะต้องหักแข้งหักขากันหน่อย รับปากศิษย์หลานไว้ เขาเป็นอาจารย์ของชิงอวี่อย่างนั้นเหรอ จวินจิว พวกเขามาแล้ว อาวุธลับที่เจ้าวางไว้ ได้ผลหรือเปล่า ได้ผลแน่นอน เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าเป็นลูกผู้ชายนะ อก32ด้วย ข้าไม่กลัวสักหน่อย